สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์ของมื้อวันที่8นะคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะปีพุทธศักราช2569นะคะพี่น้องมื้อนี้นะคะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะมารับชมรับฟังแนวทางความฝันของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะมื้อเช้านี้แอดฝันช่วงตี 4กว่าๆเข้าตี 5นะคะพี่น้องคะ ฝันช่วงตี 4กว่าๆเข้าตี 5คือรู้ว่าตี 5พี่น้องแอดปลุกนาฬิกาตี 5พอดีนะคะพี่น้องคะแอดฝันปุ๊บหลังนาฬิกาก็เลยปลุกอันนี้พี่น้องคือฝันจบแล้วนาฬิกาก็เลยปลุกกันนะพี่น้องคะแอดฝัน ช่วงตี 4กว่าๆเข้าตี 5ล่ะพี่น้องคะฝันจบนาฬิกาก็ปลุกเลยจังซี่นะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องแอดฝันมาจังซี่เนาะค่ะพี่น้องคะโอ้แต่ว่ามันคือเป็นตัวเก่าซันนี่พี่น้องคะบ่รู้คือกันเนาะค่ะแอดฝันแอดก็เลยมาบอกสู่ฟังซันนี่พี่น้องเอามารับชมไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อคืนนี้แอดฝันนะคะฝันว่า แอดย่างไปถนนเส้นลักษณะถนนนี่คือทางสิไป บ้านพ่อจ่อยนะคะคือสองข้างทางนี่สิมีต้นหญ้าขึ้น นะคะเป็นทางลาดยางนี่แหละแล้วก็สองข้างทางก็สิมีต้นหญ้าขึ้นแต่ว่าบ่แม่นต้นไม้ใหญ่นะคะพี่น้องคะนั่นล่ะแอดย่างไป กับพ่อแอดนี่แหละพี่น้องคะแล้ว มี จังใดบ่รู้มีพระธุดงค์ มาย่างออกก่อนมาย่างออกหน้านะคะพี่น้องคะเพิ่นย่างไปเนาะแอดย่างนำก้นเพิ่นนะคะพี่น้องคะก็เลยได้ยินเสียงเพิ่นบอกว่าพากันซื้อเอาในเด้อว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าโอ๊ยมื้อเช้าแอดกินบักม่วงแล้วก็น้ำจิ้มมันถืกคางแล้วพี่น้องมันเลยแสบ อัน เพิ่นว่าพากันซื้อเอาในเด้องวดที่ผ่านมานี่เพิ่นได้คนละ 60,000 ว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่ล่ะพระธุดงค์เพิ่นว่าคือบ่เห็นหน้าเพิ่นนะคะเห็นแต่ทางหลังเพิ่นเพราะแอดย่างนำก้นเพิ่นเนาะบ่เห็นหน้าเพิ่นเพิ่นย่างออกไปก่อนเพิ่นเลยว่าพากันซื้อเอาในเด้องวดที่ผ่านมาเพิ่นได้ผู้ละ 60,000 ว่าซั่น429ว่าซั่นพี่น้องคะพากันซื้อเอาแน่เพิ่นได้ผู้ละ 60,000 429ว่าซั่นเอ้า ตอนตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็ยังบ่รู้นะคะยังบ่ได้คิดว่ามันเป็นตัวเก่าเนาะพี่น้องคะ29นี่บ่คิดยังบ่ทันได้ คิดว่ามันเป็นตัวเก่ามาพอมาเขียนพอช่วงประมาณ 7 โมง 8 โมงแอดมานั่งเบิ่งเอ้ามันคือเป็นตัวเก่าซั่นดิพี่น้องคะฮาล่ะพี่น้องแต่ว่ามันฝันได้จังซี่เนาะแอดก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ก็มาแคปหน้าจอแนวทางของเบิ่งแล้วรวยเด้อค่ะพี่น้องคะ เอานี่เด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะตัวที่ฝันได้ก็คือ429นะคะพี่น้องคะ429แล้วก็600นะคะพี่น้องคะ 60,000เนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดบ่ได้เอา2อีกตัวนึงแอดบ่ได้เอา0อีก2ตัวนะพี่น้องคะแอดก็เลยเขียนเป็น600ไปนะคะแต่ว่าในความฝันนี่พระธุดงค์เพิ่นบอกว่า อันพากันซื้อเอาในเด้องวดที่ผ่านมาเพิ่นได้ผู้ละ60,000ว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะก็เลยได้มา429แล้วก็600นะคะเลขกันไว้ก็คือ426นะคะ426 900แล้วก็690เด้อพี่น้องเด้อ690 690นะคะพี่น้องคะ426ก็มาจาก429นั่นแหละค่ะพี่น้องเอ้าพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะแนวทางความฝันของเบิ่งแล้วรวยนะคะเช้ามืดช่วงตี 4กว่าเข้าตี 5เนาะค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องค่ะ ฝันได้ตัวเก่าพี่น้องฝันได้ตัวเก่านะคะของก็สิรู้ว่ามันเป็นตัวเก่าเนาะพี่น้องช่วงตื่นมาเขียนใหม่ๆก็ยังบ่ทันได้สังเกตยังคิดบ่ได้นะความที่แบบว่าง่วงเงียเนาะค่ะพี่น้องคะก็เลยยังบ่ทันได้เอะว่ามันเป็นตัวเก่าฝันตัวเก่าซั่นนี่พี่น้องเอาพี่น้องถ้ามักถ้าชอบก็จ้องค่อยจัดเด้อพี่น้องเด้อขัดกับผ่านแต่ว่าถ้าพี่น้องมักชอบแนวทางของเบิ่งแล้วรวยนะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือเก่านะคะพี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางของเบิ่งแล้วรวยก็เข้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อเข้า4884นะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยแอดฝันว่าแอด ไปหาปลา ไปซอนเอาหน้าตักปลานี่ไปซอนเอาปลาได้ปลาเต็มกระสอบแอดก็เลย แปลเป็น184นะคะเพราะว่าปลาเป็น8แล้วก็แอดเป็น4แล้วก็น้ำเป็น1แอดเลยแปลเป็น184ซั่นนี่พี่น้องก็เลยเข้ามาเป็นตัวตัดเลน4884นะคะพี่น้องคะแต่ว่ามื้อนี้ บ่ได้เป็นปริศนานะคะได้ความฝันพระธุดงค์เพิ่นมาบอก เพิ่นบอกนะพี่น้องคะแต่ว่าในความฝันนี้บ่เห็นหน้าพระธุดงค์นะคะเห็นแต่ว่าเป็นพระนะคะเพราะว่าแอดย่างนำก้นเพิ่นนะคะย่างนำก้นเพิ่น นะคะก็เลยได้ยินเสียงเพิ่นบอกออกมาสิล่ะพี่น้องคะให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดนะคะบ่รู้ว่า สิมาหรือว่าบ่มาหรือว่าจังไดนะคะแต่ว่าฝันได้แบบนี้ก็เลยเว้าสู่กันฟังแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องอยากให้เบิ่งเรื่อยๆติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยเด้อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็มื้อวันที่8แล้วพี่น้องคะสำหรับรัฐบาลไทยก็อีกบ่กี่มื้อนี่พี่น้อง8 9 10 11 12 13 14 15 16อีก8มื้อ9มื้อนะคะสำหรับมื้อสำหรับประกาศผลรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าพี่น้อง อยากติดตามแนวทางข้ามโขงของเบิ่งแล้วรวยที่เบิ่งแล้วรวยติดตาม นะคะให้พี่น้องเข้าไปกดไว้ทางเบิ่งแล้วรวย channel เด้อค่ะพี่น้องคะเบิ่งแล้วรวย channel นะคะพี่น้องคะเพราะว่าแอดลงแยกระหว่าง รัฐบาลไทยกับข้ามโขงนะคะพี่น้องคะที่พี่น้องรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะเบิ่งแล้วรวย456นะคะพี่น้องคะ ลงแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะลงแนวทางรัฐบาลไทยเป็นหลักนะคะแต่ว่าเบิ่งแล้วรวย channel เนี่ยแอดลงแนวทางเพื่อนบ้าน ข้ามโขงกับฮานอยเป็นหลักเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รบกวนพี่น้องเข้าไปกดติดตามไว้ทั้งสองช่องเลยนะคะ พี่น้องคะ สิได้บ่พลาดเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอา หรือว่าอาจารย์ท่านใด เซียนท่านใดนะคะ กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่เนาะค่ะ อยากมาแบ่งปันแนวทางฝากต้อนพี่น้องทางช่องกะติดต่อเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้เด้อค่ะ พี่น้องคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้นะคะ พี่น้องคะ หรือว่าสิสะดวกแอดไอดีไลน์ก็ได้นะคะ สะดวกช่องทางใดติดต่อเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ ยินดีต้อนรับทุกๆ อาจารย์ทุกๆ แนวทางทุกๆ เซียนเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อเลือกตั้ง สส พี่น้องอย่าลืมไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงเด้อค่ะ พี่น้องคะ เบิ่งแล้วรวยนี่น่าสิเป็นช่วงบ่ายเนาะ ถ้าลูกชายก่อน ลูกชายเขาบ่ทันได้ตื่นนะคะ พี่น้องคะ ลูกชายบ่ทันได้ตื่นเนาะค่ะ ตื่นแล้วก็สิไปพร้อมกันนะคะ ไปเลือกตั้งพร้อมกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ใส่สิทธิ์ใส่เสียงเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เอา ขอเวลาอีก 1 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ 6 นาทีกว่าๆ แอดจะให้เต็ม 8 นาทีพี่น้องคะ คลิปเต็มตามกฎเขาก็ 8 นาทีเป็นอย่างต่ำเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะพี่น้องคะ เอา พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งแนวทางของเบิ่งแล้วรวย พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยพร้อมนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ แล้วกะพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกเนาะ บ่ทันได้กดติดตาม อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ กดติดตามเอาไว้ กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ พี่น้องคะ กดติดตามไว้ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นำเนาะค่ะ พี่น้อง เวลาที่แอดลงคลิปเนี่ย ทางระบบสิได้ส่งไปหาพี่น้องก่อนหมู่ พี่น้องสิได้บ่พลาดนะคะ พี่น้องคะ สิได้บ่พลาดกับแนวทางของเบิ่งแล้วรวยที่เบิ่งแล้วรวยได้หามาฝากมาต้อนพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ พี่น้องคะ เอา มื้อนี้นะคะ แนวทางความฝันของเบิ่งแล้วรวยนะคะ มื้อเช้ามืด เช้ามืดมื้อเช้านี้นะคะ ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะ พี่น้องคะ มีประมาณนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนไปก่อนเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ